ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามา test เครื่องบินร้านหนึ่ง rc กันนี่นี่นี่เขาเรียกว่าซูสามสิบครับซูสามสิบโน่นโน่นคนทำ คนทำเดี๋ยวมา test กันเป็นไง มาดูมันจะบินเร็วบินช้าได้ขนาดไหน มา เดี๋ยวบินช้าๆก่อนบินช้าๆก่อน ดูไม่จำเป็นต้องบินเร็วก็ได้ครับบินช้าๆก็ได้ จะ stall แล้วจะ stall แล้วจะ stall แล้ว อ่าเดี๋ยว บินช้าๆก่อนบินวงกลมก่อน ครับ นี่เลยมาอัดกัน โอ้โห
อื ม
อีกรอบอีกรอบ
เฉียดหัวเลย
โอ้
มีมอเตอร์ขนาดเป็นวีต่ำๆนี่
รอบนึงอีกรอบนึงโอ้ หมุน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 หน่อย
อ้าไปขาดไปแล้ว เล่นหักเกินนะครับผมมาขึ้นต่อ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมาดูกันมันจะพังไหม
ขึ้นต่อครับ หักต่ำมาแล้ววันนี้
ไม่พังไม่พังไม่พัง ต่อ
มอเตอร์ เค วี ต่ำ
เย้ย
ลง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 
ครับจะรับโชว์ครับรับโชว์ครับ
โอ้โห
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ยังอยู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 ่
อ่า
ยังอยู่ยังอยู่ โอ้บินดีบินดีครับเท่าไหร่นะพี่ทำเท่าไหร่นะ
ห้าพันร้อย
ห้าพันร้อยพร้อมเล่นครับพร้อมบินพร้อมบิน สุดยอดสุดยอด
อ๋
นี่ปล่อยขึ้นเลย
อ
ว้าวกลับมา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  เอาไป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  ไม่ได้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 
อ่าดังดีครับ อ่า
ต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะ ได้ไหมได้ไหมไม่ได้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 
เอ
ว้าวไปไหนวะนะ
อ
ไปไหนวะนะ
ไม่พังเราไม่เลิก ไม่พังไม่เลิก ครับ อย่างนี้ลองดูว่ามันเนียนกว่าของพี่หนึ่งเปล่า